โรงเรียนวัดราชโอรส เป็นโรงเรียนคุณภาพชั้นเลิศในฝั่งธนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขตหนึ่ง เรามุ่งมั่นผลิตทรัพยากรบุคคลที่ทรงคุณค่าต่อสังคมไทย โดยโรงเรียนใช้รูปแบบการบริหารจัดการ แบบกระจายอำนาจตามหลักธรรมาภิบาล เน้นการมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วน เพื่อการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามหลักการบริหารโรงเรียนมาตรฐานสากล ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรม สมดังอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม ภายใต้วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาการศึกษาอย่างมีคุณภาพ เพื่อการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนวัดราชโอรส ได้รับความเมตตาอย่างยิ่ง จากเจ้าอาวาสวัดราชโอรสาราม ราชวรวิหารทุกสมัย ในการเป็นองค์อุปถัมภ์ของโรงเรียน และมีพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นศูนย์รวมจิตใจ อันเป็นที่เทิดทูน
โรงเรียนวัดราชโอรส ได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษา จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือ สมศ รอบที่ หนึ่งถึงสาม ในระดับดีมาก และรอบที่ สี่ ในระดับดีเยี่ยม รางวัลคุณภาพ โอ เบก คิว เอ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน รางวัลสถานศึกษาสีขาว และได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต สูงขึ้นต่อเนื่อง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตหนึ่ง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของโรงเรียน โรงเรียนมีการพัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนสามารถแสวงหาความรู้ได้ตลอดเวลา มีห้องสมุดขนาดใหญ่ที่มีมาตรฐานและทันสมัยไว้ให้บริการ นอกจากนี้ยังมีสนามกีฬาประเภทต่างๆ เพื่อส่งเสริมศักยภาพทางกีฬาของผู้เรียน อาทิ สนามฟุตบอล สนามบาสเกตบอล สนามแฮนด์บอล ลานฝึกกีฬายูโด และสระว่ายน้ำขนาดมาตรฐาน เป็นต้น
โรงเรียนวัดราชโอรส มีการพัฒนาหลักสูตร และจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบัน โดยมุ่งพัฒนานักเรียนสู่ความเป็นสากล ส่งเสริม สนับสนุนให้ครูพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยนำนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และจัดหลักสูตรการสอนอย่างหลากหลาย เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เรียนและชุมชน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ประกอบด้วยห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ Gifted ห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ English Intensive Course หรือ อี ไอ ซี ห้องเรียนพิเศษภาษาจีน Chinese Intensive Course หรือ ซี ไอ ซี และห้องเรียนปกติ รวมทั้งหมด สิบห้า ห้องเรียน มีการบูรณาการสาระวิชา และส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างมีประสิทธิภาพ
และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จัดการสอนเป็นแผนการเรียน โดยให้นักเรียนสามารถเลือกเรียนตามความถนัดของตนเอง ประกอบด้วย ห้องเรียนพิเศษแผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ Gifted แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ แผนการเรียนภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ แผนการเรียนภาษาอังกฤษ แผนการเรียนภาษาญี่ปุ่น แผนการเรียนภาษาจีน แผนการเรียนภาษาอังกฤษ ภาษาไทย สังคมศึกษา และแผนการเรียนศิลปกรรมดนตรี รวม สิบเอ็ด ห้องเรียน โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนเข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษา ในมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศ อย่างมีคุณภาพ
ทั้งนี้โรงเรียนยังส่งเสริมให้นักเรียนได้รับการพัฒนาและสร้างผลงานเทคโนโลยี สนับสนุนนักเรียนได้เข้าร่วมทดสอบวัดความรู้ความสามารถในโครงการต่างๆ ส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันในระดับประเทศ และระดับนานาชาติ นอกจากการพัฒนาทักษะด้านวิชาการแล้ว ยังส่งเสริมให้นักเรียนมีประสบการณ์การเรียนรู้ด้านสุนทรียภาพ ดนตรี กีฬา ศิลปะ จัดมวลประสบการณ์ส่งเสริมนักเรียนให้มีภาวะผู้นำ กล้าแสดงออก มีจิตสาธารณะ และมีความรับผิดชอบต่อสังคม โรงเรียนวัดราชโอรส มุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาเยาวชนของชาติ ให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ เป็นทรัพยากรบุคคลที่สมบูรณ์ ยังประโยชน์ให้กับสังคม และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข